The Battle สนามนักสู้วัวมันพันดุ
นะฮะ วัวชนเขาใกล้กันจ้องล้าน ใกล้กันจริง ต้องตามไป ไปต้องตามไปเลยอยู่ไม่ติดเลย
ไปไปไม่น่ามนไปแลวัวชนและวัวชนบ้านบ่าวเข้าเลี้ยมเข้าใหญ่เข้ายาวเข้าเลี้ยมเข้าใหญ่เข้ายาวเชียร์กันเช้าเวลาเข้าชน คนเลี้ยงตื่นแต่ตีห้าพาวัววิ่งตามถนน ไม่แข้งเดียวแทงไม่ทน
เกิดเป็นวัวต้องชนครับ
ไม่แข้งเดียวแทงไม่ทน
เกิดเป็นคนต้องสู้
วัวชนมันต้องแข็ง
หลังจากสถานการณ์โควิดมารวมสองปีแล้วครับณวันนี้เป็นวันที่สามพฤศจิกายน ครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับแก่เม็ดปีไปแล้วแล้วครับก็นั่นแหละครับไม่ได้ออกมานอกพื้นที่วันนี้ผมยืนอยู่ที่ตาเค จังหวัด พัทลุงนะครับเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียน วัวตัวหนึ่งครับ ซึ่ง ผมถือว่าหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีแต่ยังไม่เปิดเผยกันตรงนี้กับเดียวคอยไปเล่ว่าผมมีป้าไปเลยวัวตัวน้อยเหลือเลย ที่ต้องแตกเฮือกมาตรงนี้นะครับ สำหรับท่านที่ติดจัดต้องการที่จะติดตามวัวชนนะครับตอนนี้ก็ทางช่องทิ้นตายพีทีวีนะครับการใต้ตอดสดมีอยู่ช่องเดียวเร็วนะครับเล่ได้ทางโทรศัพท์หรือว่ากล้อง Android เท่านั้นกับวิธีรูดรูดง่ายๆนะครับก้าวไปใน Google เลยไม่ต้องก้าวไป App Store Play Store เลยนะครับก้าวไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่าแอปน้าเด่นถาวันโพนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งในตัวรับนะครับ แต่คำสั่งในตัวรับแปะไว้ที่หน้าจอนะครับมันไปขึ้นหน้าจอเราก็หายถ้าเราไม่ได้แปะไว้ที่หน้าจอมันก็ลำบากนะครับทุกก้าวไปใน Google ถูกครั้งฉะนั้นพิมพ์แอปน้าเด่นกับแล้วก็กดก้าวไปก็จะเห็น อ่าโปรไฟล์ของผมจะเห็น เว็บไซต์นะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ รองรับพี่น้องชาวหัวจุนนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเลสามารถเจ็ดเก้าจองนั่งจองนั่ง ได้ อีกมากมายนะครับรวมถึงการเป็นระบบสมาชิกแต่ตรงนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่เป็นในในระบบสมาชิกครับ ถ้าฐานยังไม่ได้รู้ที่ก็รู้เอาไว้นะครับแต่ก็รู้เอาไว้เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะแปะวิธีการให้นะครับว่าใครที่ทำไม่เป็น เพราะว่าโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยเครื่องส่งเลยครับ ไม่จำเป็นต้องอาศัยเลยนะครับอาศัยแค่โทรศัพท์เดินเครื่องเดียวนะหลุนไม่ไม่นี่คือยิงขึ้นไปทางขึ้นจอได้เลยไม่ต้องไปต่อได้มันครับมีวัวอยู่ตัวนึงกับช่วงสถานการณ์ที่เราอยู่ในช่วงโควิด นะครับ สองปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็รวมรวมปลายปลายปีเก้าช่วงปีที่สองแล้วครับเก้าช่วงปีที่สองแล้ว กาผมเห็นใน เฟซบุ๊ก นะครับกล้องน้องๆก็เขาไปซื้อวัวตัวนี้มา ก็เป็นราคาหลักล้านนะครับเป็นราคาหลักล้าน ถึงเราบอกเลยว่าเคยบอกไว้ตั้งแต่แต่เล็กแล้วว่า วัว ถ้าเกิดมาเป็นวัวเนื้อ ก็คือ สุดท้ายก็คือไปอยู่บนโต๊ะไปอยู่บนเกี้ยงครับ แต่ถ้าเกิดมาเป็นวัวชน มีน้ำอบน้ำต้น มี ศิลปะในการชนนะครับเขาก็จะรอด ตราบจน ชีวิตทุกตายนะครับโดยธรรมชาติเขาก็ชนกันอยู่แล้วแต่ณวันนี้ นะครับพื้นที่มันขยายกว้างขึ้นนะครับเกษตรกรวัวชน ไล่ๆคนไล่ๆฐานก็ สามารถที่จะ ทำเป็นอาชีพนะครับบางคนเปิดฟาร์มวัวชนโดยที่ตัวเองไม่ได้วัวไปชนนะครับบางคนก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆไว้ เพื่อที่จะหลีดใกล้นำเชื้อถึงตรงนี้โอกาสต่อไปกับ ณวันนี้เราเกิดสนามทางภาคเหนือตอนหลังภาคกลางตอนบนก็คือสนามที่สุโขทัยนะครับสนามทุ่งทะเลหลวงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพื่อที่ให้พี่น้องวัวชนทางภาคเหนือและก็ภาคใต้นะครับได้ติดต่อกันปกติเขาติดต่อกันอยู่แล้วแล้วครับแต่เนื่องจากว่ายังเรายังเป็นวงในเจ้าพ่อในวงวัวชนเก็บๆของเราครับฉะนั้นวันนี้นะครับหลังจากเทปนี้ออกไปกฐานจะได้ไปชมเทปที่ทุ่งทะเลหลวงถึงผมจะเดินทางไปสุโขทัยใครอยากจะติดต่อเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องทิ้นใต้อยู่ได้ต่อไปก็นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่คือนายนะครับศูนย์แปดหนึ่ง สี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์สามนะครับไอ้มีอินเทอร์เน็ตแล้วเล่ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่วัวชน ตัวที่ผมตามมาถึงนี้นะครับว่าเคยรับไว้อุปการะและก็พามาจากไหนนะครับและพันธุ์พืช ที่จะต้องซื้อวัวตัวหลักล้านนะครับ ที่จะต้องซื้อวัวตัวหลักล้านไม่ใช่ล้านเดียวนะครับเดี๋ยวไปเล่นครับ
ลือเรื่องเมืองปักใต้ กีฬาไทยที่ตื่นตา ตั้งแต่โบราณมาคือกีฬาชนโคยิ่งใหญ่ มีสนามนักสู้ตัวต่อตัววัวชนคนไทย เป็นนักสู้แดนใต้ สื่อความหมายรู้กันนานมา วางเชือกต่อยอดเขา นักสู้เรา มีชายา แดงโหนดขาวหรือว่าลานสัตว์ดุดานสร้างชื่อลือไกล วัวชนให้คนเชียร์ได้หรือเสียอยู่ที่ใจ สุดยอดกีฬาแดนใต้วัวชนคนไทยสนามนักสู้ วัวชน
วัวชน
คน ไทย
คนไทย
สู้กันใน
สนาม
สนาม นักสู้
นักสู้
วัวชน
วัวชน
คน ดู
คน ดู
สนามนักสู้ วัวชน
วัวชน
คน
คน
ไทย วางเชือกต่อยอดเขา นักสู้เรา มีชายา แดงโหนดขาวหรือว่าลานสัตว์ดุดานสร้างชื่อลือไกล วัวชนให้คนเชียร์ได้หรือเสียอยู่ที่ใจ สุดยอดกีฬาแดนใต้วัวชนคนไทยสนามนักสู้ วัวชน
วัวชน
คน ไทย
คนไทย
สู้กันใน
สนาม
สนาม นักสู้
นักสู้
วัวชน
วัวชน
คน ดู
คน ดู
สนามนักสู้ วัวชน
วัวชน
คน
คน
ไทย
ไทย
ครับก็ตามที่เกริ่นไว้แล้วนะครับ เกิดเป็นวัวต้องชนเกิดเป็นคนก็ต้องสู้กับ ตัวที่ตาเน้นอยู่ข้างล่างพวกนี้นะครับหลายคนเห็นปุ๊บก็น่าจะจำได้สำหรับแฟนๆ วัวชนจริงๆนะครับแต่ส่วนผมนี่จำไม่ได้แต่ไม่ต้องตามว่าวัวตัวนี้ คือวัวชื่อไรตัวไหนนะครับถ้าว่าชื่อกูนูอ่าต่อตอนนึกออกนะครับเพราะว่า โดยได้จากผมโดยสิบสองปีที่อยู่ในวงการวัวชนมาไม่เคยจำวัวตัวไหนที่อยู่ในสมองเนื่องจากว่าเราทำงานแค่ อ่าหน้าชากนะครับให้ท่านได้รับดูความมั่นความได้แรงอกกันนะครับตรงนี้วันนี้ป้ามาพบกับทีมงานนะครับก้องน้องทัด นะครับน้องกฤษนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งน้อง
ลีครับผม
ครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับตีมาตีไปตรงนะก้องวัวตัวนี้นะครับใครที่จะต้องตามมาจนถึง อ่าตาเคปัตตาลุงนะครับน้องทัดในตอนนี้รับเป็นผู้ประกาศแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ครับตัวนี้ เอากันว่าชื่อน้ำเดิมมันคือตัวไหนอยู่ตรงไหนครับ
อ่านินงามกรจครับเขาอยู่ที่ประดังเมตราของลุงดำ
อืม ซึ่งอ่าตัวนี้นี่ ยังจำไฟการจุนก็ได้ไหม
ผมแต่ว่าได้เจอหัวตัวนี้ผมจอบแต่ว่ามันหนาไอ้ แดงงาม เปตาวี
งามเป็นตะวีดี
ที่
อ่าตรงผู้ดีนะ
บอลบอล
ที่บอโรบอโร
บอโลโบโลอ๋อครับโบโล
ครับ ของกำนันนุ่นครับนาไกโลนาไกโลตัวนี้
อ่า อ๋อตัวนี้เตียนาไกโลนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้นี่พุ่มไพ่ไว้ รู้สึกว่าน่าจะสามครั้งนะครับน่าสามครั้ง ที่ตรงผู้ก็ได้ใต้ไว้ที่ อ่า ที่โบโลก็เคยได้ไว้เดี๋ยวผมจะไปก่อนตีบมานะครับไอ้ไอ้ไอ้จุ่มกันนะครับเดี๋ยวก็ผมจะมี
อ่าใช่ครับ
อ๋อครับ เอ๊ะได้ที่จบมัน
ผมว่าหัวชนตัวนี้มีครบเครื่องผมว่า
ครับ
ต่างๆชนต่างปลายเขา
ครับ
หัวจิตหัวใจ
อ่า
ผมเห็นความสำคัญของหัวตัวนี้ผมว่า ภาคใต้บ้านเราต้องพัฒนาในวงการหัวชนนี้ต้องพัฒนาเลย
อืม
ไก่ชนปากกลางก็ยังมีตัวที่ลาน
อ่า
หัวชนปากใต้ตอนนี้มีตัวร่องลานเลย
นี่ตัวนี้ออกมา
ร่องลานบาทครับ
ช่วงลาน
ครับ
ตั้งแต่ติดโต้กลางเล็กติดโต้ในราคาเลย
ผม ติดต่อกลางเหล็กหลังจากสงกรานต์ผมติดต่อในราคาละหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ครับ อืม
เจ้าเฉย
แล้วก็
แต่เจ้าเขาเจ้ากล้องเขาก็ไม่ได้เขาเฉยๆยังไม่ได้มาครับ
ก็ อ่า ยังยังยังไม่ได้มา ก็คือยังไม่ไม่ไม่ตื้อยังบุญยังไม่สำคัญกันตอนนั้น
จ่ายจ่ายครับ
ครับแต่ตอนนี้เอามาในราคา
ก็ สองล้านบาทครับ
ครับ ราคาสองล้านบาทสำหรับวัวชนถ้าเป็นคนที่บอกว่าเพลงมันก็เพลงครับ ถ้าเป็นคนที่บอกว่าบาก็บากับถ้าไม่บา ไม่ซื้อนะครับไม่บาไม่เอาก้าวมาไว้ในชีวิตเพราะว่าวัวชนมันเพลงวัวรถลู่ลู่ไล่กันนะครับฉะนั้นมันต้องมีความบาแต่บาในที่นี้คือบาในเอาหัวใจนะครับก้าวไปในตัวของวัวชนถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับตรงนี้นี่อ่านี่มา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 พักอยู่ที่นี่กี่วันแล้วน้อง
ประมาณอาทิตย์นึงครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ใช่ครับ
ตั้งใจจะป้าไปไว้หน่อย
ผมหมอไปไว้เจ้าหญิงเจ้าครับที่สนามใจฟาร์มครับ
อืมไปถ้าถึงเราแสดงว่าต่อไปสมรภูมิตรงนี้ก็น่าจะอยู่ต่าง ตุโกไทยต่างฝั่งเนื้อเป็น เป็นส่วนใหญ่
ผมหยุดชนเลยตอนนี้ผมหยุดชนเลยครับหยุดชนไว้ตามปองงัวถึงอลีดนำเจือ
อ๋อหยุด อ๋อ
ลีดนำเจือใกล้ตอนนี้ครับ ผมว่าไอ้ถึงคนหลักหญ้างัวราคาท้องล้านแต่ผมใกล้รถตามปะนะ
อืมครับ อืมเอากันว่านะครับ ตัวนี้ที่น้องจัดเอามานะครับต้องการที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็ต้องการที่จะ รีดนำเชื้อนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ให้อ่า เกษตรกรชาวหลักยา
ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าว่ารถหนึ่งตอนนี้นี่ก้าวว่าตั้งไว้ก่อนเราตั้งไว้ก่อนนี่ก็
ตามปะนะ
ตามปัญหา
ครับ
ตามปัญหานี่ถือว่าถูกหมากนะครับ
ครับ
ครับถ้าสำหรับวัวนะครับวัวที่ติดเกรดนี่ถือว่าถูกหมากนะครับส่วนวัวไม่ติดเกรดก็ไม่หลีก็ไม่เหลียดนะหลีดนำเชื้อแล้วครับนะ ตามปัญหาถือว่าถูกหมากแล้วก็เกษตรกรวัวชนระดับหลักยาก็ พอที่จะนะครับไปเอาไปตรุ่มกับวัวเองได้ได้ได้เพื่อที่จะ สืบโตนะครับในเรื่องของสายพันธุ์นะครับในเรื่องของเชื้อพันธุ์มันนะครับโดยเฉพาะวัวชนภาคใต้นะครับตรงนี้วัวชนภาคใต้จะ ลักษณะเหมือนกับวัวชนแถวบังกลาเทศนะครับจากที่เราหามาหาข้อมูลมานะครับวัวชนใต้นี่จะเหมือนกับบังกลาเทศมากๆนะครับผมยังไม่มีโอกาสที่จะไปถึงนู่นที่แต่ถ้าไปตรงนู้นเดี๋ยวจะอ้าปากไม่จุ่มกันนะครับการนี้ทางน้องทัดตั้งไว้ว่าเราจะรีดนำเชื้อไก่
ครับ ใช่ใช่ครับ
กับตามตามตามปัญหา
ตามปะนะ
ครับซึ่งตรงนี้ที่ที่ ที่โน้นนี่ที่เจ้าเรื่องเราตอนนี้มีอยู่กี่ตัว
ตอนนี้แมววัวตอนนี้แมววัวประมาณเกือบเกือบมาทิพตัวครับ
จะพอไม่วัวนะครับ
จะบอกแมววัวครับ
อืมแล้วพอพอบ้านมีตัวนี้มั้ง
พอปั้นก็ก่อนขึ้นไปก่อนหน้านี้จ้องตัวมีไอ้กลุ่มบายักจอมตีดกาไม้ครับไอ้อาเมีย
อืมครับ ครับ ในเรื่องของวัววัวเนื้อต่างๆนู่นน่ะ
หัวเนื้อผมยังไม่ยังไม่ไม่ไม่เอาลงมาทีครับ
อ๋อ ยังไม่ไม่เอาขึ้นมาไม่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 ได้อยู่ในความ
ครับ ยังไม่อยู่ในความครับ
นะครับความที่ที่เจ้าเรื่องเราอยู่ตรงไหนรายละเอียดตำบลอะไร
อยู่หมู่เป็ดครับ
หมู่ที่เป็นนะครับ
หมู่บ้านตาชีวิตไหม
อืม
อำเภออำเภอระน้ำใจเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับตรงนั้นอ่าถ้าทางบ้านถ้าไปถ้าไปเอาว่าตังลักจากกรุงเทพต้องผงเลี้ยวไป
อ่าเส้นสามสามหนึ่ง
ตามลำนึง
ไปไปไปท่าแก้วครับ
ครับ อ่าถือว่าไม่เคยบอกว่าผมเคยไปเลยทุกคนร่องชั่วโมงได้มั้งกับรถ
ใช่ใช่ครับ
นะครับประมาณร่องชั่วโมงก็จากบ้านผมมาตรงกลางนะครับมาตรงก็กับเลยปัตตาลุงไปเต็ดเขาก็นายอายแบบนี้วันนี้ป้ามาเยี่ยมกันนะครับ
คนเนี่ยบุคคลสำคัญสองคน
อ่า อ่าครับ
แต่ว่าทำไมผมได้งัวตัวนี้มา
อ่าอ่าครับน้องกิ๊ด
เดี๋ยวผม
ผมขอเล่าประวัตินิดนึงครั้งแรกที่ติดต่อซื้อคือติดต่อซื้อน้องกิตนะครับไอ้น้องกิตไปห้าไปคุยกับเขาไอ้ไปคุยกับเจ้าของ
เดี๋ยว ครับ
ครั้งแรกหนึ่งล้านห้าแสนบาทคือพร้อมที่จะจ่ายครับโดยราคาจริงๆแต่เจ้าของไม่รู้สึกว่าอยากจะขายเลย ซึ่งครั้งที่สองประมาณเดือนได้ผมก็ติดต่อก็ซื้อน้องกิตไปไหมว่าคุยกับเจ้าของไอ้ก็ที่ว่าก็ซื้อราคาสองล้านห้าแสนบาทจริงๆแต่ด้วย เจ้าของก็ยังไม่ขายเลยไม่รู้สึกว่าเจ้าของอยากจะขายเลยทิ้งไปประมาณสักสองเดือนได้
ครับ
อ่าโดยมีเหตุจำเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยดำดำต้องต้องขายหรือด้วยความที่มั่วจะอยากจะได้มาอยู่กับเขา อ่าน้องกิ๊ดก็เลยโทรมาว่าตอนเที่ยงว่าเออ ดำก็ขายแล้วนะต้องล้านบาท ด้วยความที่เราอยากได้ก็คือไปเอาเลยไม่ได้ดิ้นใจเลยเลยไม่ต้องเลยได้เลย
ไม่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 ต้องนึกนึกสองสามสี่ห้ามั้ง
ครับ ไม่ต้องนับเลยเลยครับผมอยากจะได้อยู่แล้วเพราะว่าชอบมากกว่านี้พอโดยแต่ว่าอยากมาสู้มั่วตัวเองก็
ครับ
ก็คุ้มเลยตัวเนี้ยคือมันสุดยอดของงัวเดี๋ยวผมความคิดผมนะ งัวสิบคะแนนตัวนี้ก็ก็เต็มเต็มสิบนะจากแต่เรียงงัวยุ่นมา ครับโดยเนี่ยน้องกิตเป็นคนติดต่อให้เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
น้องคิดครับ น้องคิดเป็นคนติดต่อผมมานะครับจริงๆแล้วเบอร์ตรวจเห็นกันในกุ้ยแต่เบอร์ตรวจรับนะครับไม่ไม่ไม่ก็ได้ติดต่อก็น้องคิดอยู่นุ่มครับอยู่บนอยู่บนพระรามนู้นครับ
ครับผม
กองพวกมันอยู่ติดติดหลงปูนครับฉะนั้นก็เราเห็นหน้าเห็นตากันเห็นกันในพวกในเฟซนะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นเตียนวัวนะเตียนเตียนได้ไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่เรียนครับ
ไม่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 เตียนกันนะ
เล่นเรื่อยๆ
ครับก็ ตัวนี้ในความเห็นของน้องคิด เรื่อง
ผมจอบมากเลยครับคสชตามใจจนกิ้วว่าตามเล่นทุกหัวครับ
ครับ
ได้มาอยู่ในที่ม่านปักบัวผมก็ไปใจครับ
ครับ น้องคิดใจ อาเป็นเตื้อเป็นคนกลางในการประกัน
ครับผมคนติดต่อเองตั้งแต่เล็กจนจบครับ
ครับ ครับแล้วไม่
กว่าจะได้มาใจระยะเวลาสี่เดือนได้ครับติดต่อตัวนี้
อ๋อ ครับแล้วไม่ห้ามมั่งเอาว่าตื้อหรือทำโรงร้านนะ
กับผมว่าถ้าของที่เขาจบราคาสองล้านคนที่จบก็ไม่แพงครับ
ป่าหน้า ครับ
ต้นกล้วยต้นสิบล้านก็ยังเรือ
เออต้นกล้วยนี่นะ
ครับ
เออไม่รู้ซื้อไปทำปอบลึก
ถึงวัวจนตัวที่เราหลักตัวที่เราเห็น
ครับ
ผมว่ามันไม่แพงสำหรับคนที่ชอบวัวชนครับ
อ่าครับ
ถ้าเรามีกำลังที่จะซื้อ
อ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ นะครับไปยุจะเถิงเจ้าเนี่ยน้องทัศน์บอกจะไม่มีการเจ็บตัวอีกแล้วนะครับเพราะว่าต้องการ อ่าน้ำเชื่อ
ใช่ครับต้องต้องการทำน้ำเชื่อครับผสมลูกอย่างเดียวเลยครับ
อ่า บอกไว้ยังแฟนๆนะครับทางภาคเหนือภาคกลางตอนนี้นะครับกับเรื่องราวของวัวชนนะสำหรับเกษตรกรวัวชนทางภาคใต้นี่คือ เราก็เป็นปกติกันอยู่แล้วนะครับวัวจะราคาเท่าไหร่นะคนที่จะเอามาในเขาไม่เกี่ยงนะแล้วตอนนี้นะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยที่จะส่งเสริมในเรื่องราวของวัวชนนะเพื่อที่จะ ให้สามารถขยายไปยังต่างประเทศได้นะประเทศที่ มีวัวชนมากที่สุดก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราคือทางจีนตอนล่างนะครับแถวยูนานนะสนามวัวชนนี่มี มีทุกทุก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียตะวันออก ญี่ปุ่นมีนะครับญี่ปุ่นนี่มีพม่ามีลาวมีนะแล้วก็จีนมีรวมถึงบังคลาเทศนะที่เขาชนกันกันแบบเป็นล่ำเป็นสันนะเป็นล่ำเป็นสันตรงนี้นะครับฉะนั้นวันนี้นะที่พาแฟนๆมา ชมคสชตรงนี้แล้วก็มาดูการตัดสินใจของน้องทัศน์นะครับ ว่า ทำไมนะถึงอยากจะได้วัวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เอาออกไปนี่จะไม่มีการเจ็บตัวอีกแล้วนะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมานี่คือเขาทำไว้ เต็มที่แล้วที่เหลือก็จะเป็นการขยายพันธุ์นะเป็นการแพร่พันธุ์ไปนะสำหรับ พื้นที่ต่างๆนะตรงนี้เดี๋ยวให้น้องตัดฝากไว้จะคิดว่าถ้าเขาติดต่อหลังจากเราลีดนำเจอเลยเร็วจะติดต่ออะไรต่างได้มั้งครับ
ตั้งเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยครับศูนย์เก้าแปดห้าสามห้าสองสองหกหนึ่งหรือว่าทางเพจของสนามใจฟาร์มครับ
ครับ อ่าชื่อสนามใจฟาร์มเนาะ
ใช่ใช่ครับเจอสนามใจฟาร์มเลยครับ
ครับผมครับผม ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครที่ติดตามในช่องก็สามารถที่จะติดตามในช่องได้ตลอดนะครับเพราะตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะทำ สกู๊ปติดช่องไว้เลยเพื่อที่จะ ให้ คนที่เขาเพิ่งเห็นวัวชนใหม่ๆ
ครับ
นะเพราะตอนนี้นี่ เชื่อเหลือเกินว่าปีหน้านะครับปีหน้าคือหกห้าตลาดวัวชนจะไปกว้างกว่านี้
ครับ
ไม่ใช่อยู่จากหัวปากใต้
ครับ
นะครับสำหรับน้องมีความเห็นว่าปันดูมั้งก็
ผมว่า ดีกับกับเกษตรกรเกษตรกรนะครับว่า ทุกคนแต่ไม่แต่ก่อนอยากมีพองัวดีๆอ่ะอยากมากในราคาประมาณนี้ครับถือว่าถูกมาก ครับผมว่าดีนะครับเพราะว่าควายตัวเป็นล้านเยอะแยะแล้วไก่ย่นผมอยู่ตรงกันไก่ย่นนะ
ครับ
ไก่ย่นไก่แกงแถวกรุงเทพก็ตัวประมาณสามล้านสี่ล้านยายกายกันเกือบทุกอาทิตย์นะครับแต่ว่าตัวร่องล้านทำไมจะเป็นไปไม่ได้ผมว่าเนี่ยผมอยากเรื่องเนี้ยอยากให้วัวบ้านเรามีราคามากขึ้นครับเนี่ยครับโอเคครับ
ตัวนี้ตั้งแต่ผมว่าน่าจะน่าขาตัวที่ในการสื่อใกล้กันจริงๆตัวนี้น่าจะเป็นขาตัวที่เพ่งที่สุดแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
นะครับพอนับอายุผมที่ก้าวมาอยู่ในวงการวัวชนเก้าสิบสองปีปีนี้ไอ้สื่อใกล้ทางลุ่มมันอันก็ไม่ไม่หวากันนุกๆกันนะครับแต่จะแต่ว่าตัวผมเห็นกลางเล็กเนี่ยเกวด นะครับเห็นน้องน้องกิดเห็นน้องกิดเนี่ยเกวดผมไม่กล้าไม่กล้ากล้าไปคอมเมนต์น้องทัดไม่เกวดผมไม่กล้ากล้าไปคอมเมนต์
ครับ ครับ
เพราะว่าผมว่ามัน มันโยกกันไม่ผมนี่ปกติเราก็โยกกันเล่งๆกันอยู่เร็ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับโยกกันเล่งๆเร็วแต่ว่าเดืองของวัวนะเพราะว่าวัวตัวนี้ถือว่าเป็นวัวดีแล้วก็ อ่าอยู่ทางตอนหลัง เราก็ปกติโตถือใกล้กันในราคาคือขั้นเล็กนี่ก็ลานา
ลาหน้าครับ
ลานาแล้วก็มาตรงลานตรงลานา
ต้องนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าตรงนั้นเราก็ยังไม่ได้มา
ครับไม่ได้
ใช่ครับ
ครับเรายังไม่ได้มาแต่ณบัดนี้ก็ได้มาอยู่ในความของน้องตัดเร็ว
ครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกให้กับแฟนๆวัวชนนะครับหรือเกษตรกรวัวชนนะครับท่านไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีถ้าไปเล่นพนันวัวชนไม่ใช่ครับตอนนี้ตลาดกว้างมากนะครับ ทางจีนต้องการหมากนะครับโดยเฉพาะทางทาง เหนือตอนบนครับแล้วก็ลาวพม่าต้องการหมากเพียงแต่มันไม่มีซื้อในซื้อหลักๆที่จะขยายออกไปนะครับก็ยังแต่ซื้อของผมก็ก็อย่างเดิมที่ว่ายังยังปักหลักอยู่ตรงนี้ครับฉะนั้นในการ อ่าเป็นเกษตรกรวัวชนตัวจริงสามารถเป็นได้ เพียงไงเล่ไม่เป็นก็เราตามเปือนเอาเลย
ครับ
มันมันครับ
ใช่ไหม
มัน
กับของผมนี่ก็ ก็ได้ได้เลือดจากน้องตัดไปกันเนี่ยรัฐว่ามามามาจากนู้นกกองผมนี่เป็นลูกของกี้ยาง
ครับ
นะครับลูกของกี้ยางก็น้องกุ๊กกุ๊กก็อนุเคราะห์ให้มาปลอบโลนี่นะครับก็ได้แล้วน้องนี่ก็อายุหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับผมเป็นคนที่ไม่ดัวใส่ที่ไม่เล่นเพราะว่าถ้าเล่นก็ไม่ทันเปือนใต้กลุ่มใต้เปือนเลยอย่างเดียวว่า
<laughs> ครับครับ
นะครับใต้เปือนเลยอย่างเดียวว่าครับฉะนั้นตรงนี้นะครับป้ามาเป็นเฟ้นมาพบกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับทางช่อง ทิ้นตายของนายเด่นนะครับโดยยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ใน Google นะครับพิมพ์แอปนับแอปนายเด่นแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ใจ อ่าไอ้จุดสามจุดขวามือนะครับของโทรศัพท์จะเป็นระบบ อ่า Android Android คือระบบตัวไปนะครับจุดสามจุดขวามือแล้วก็แช่ไปที่น่ารักทีนี้มันจะเข้าไปก็จะมีจองครบทุกจองรวมถึงวัวต่อไปผมจะทำทำไก่กันนะครับ รวมถึงวัวแล้วก็ไก่ สนามในใต้บนใต้เบียนะครับแล้วก็ ในตรงนี้นะครับ เรื่องของเกษตรกรชาววัวชนผมยินดีครับที่จะเดินทางไปทุกที่ครับ ไม่ว่าจะอะไรผันปรือต้องการที่จะให้เกิด เกษตรกรวัวชนที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ทราบเป็นๆทั่วประเทศไทยสามารถที่จะ เห็นได้อย่างชัดๆว่าระหว่างวัวเนื้อกับวัวชน
ครับ
ถึงถ้าพูดกันตามจริงแล้วครับการการเลี้ยงวัวเนื้อกับวัวชนถ้าต้องเอาเอาว่าเลี้ยงเพื่อที่จะ ไม่ไม่ไม่พูดว่าเลี้ยงเพื่อที่ชนนะถ้าเป็นโผวัวเป็นโผพัน อ่าวัวเนื้อเขาก็ดูแลเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับเราวิตามินต่างๆใจเย็นๆนะนั่นใจเย็นๆลูก ก็ไม่จนแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็น <laughs> พาไปอยู่เกเมียอย่างเดียวไอ้เกเมียกันนะครับก็ ถ้าจะสร้างพ่อพันธุ์วัวชนนะครับนี่คือติดตั้งที่นี่แล้วผมบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเขามองเห็นนะครับตรงนี้แล้วเราก็ในฐานะที่เรามีกำลังของท่านนะ
ครับครับ
นะครับมีกำลังแล้วก็พอที่จะ สืบสานตำนานวัวชนตรงนี้ไปได้
ครับ ครับ
ก็อยากให้วัวชนได้เป็นโลโก้โลโก้ของปากใต้หรือโลโก้ของประเทศไทยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
นะแต่ว่าพอไก่นี่ไก่นี่เป็นกีฬาสากล ตัวตั้งตั้งอีเจียหรือตอนตั้งลูก
ทั้งโลกแล้วตอนนี้ไก่ชนกันเนี่ยผมว่า
อ๋อ
เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าเนี่ยเราจะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยผมว่า
ครับก็ก่อนที่จะจากกันตรงนี้นะครับ ผมบอกกับฐานว่าไล่ฐานมุมมองในเรื่องของวัวจุนหรือไก่จุนปลากัดฐานยามองในมุมมองของ การพนันนะครับ ผมอยู่มาสิบสิบช่วงปีนะครับเอาแต่เล่นมังนุกๆแต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นอาชีพพอเล่นเป็นอาชีพไม่ได้ครับไม่ไม่ตันเปือนครับคนที่จะเล่นวัวชนหรือจะก้าวไปเล่นพนันวัวชนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเก๋ปิดตาแล้วก็ไปเล่นได้ เดี๋ยวแต่ลูกใจเย็นๆไม่ใช่ปิดตาแล้วก็ไปเล่นได้หรือเล่นต่อเปือนหรือว่าไปอ้าเบียร์เปือนมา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 ชนก็ไม่จ่าย <laughs> นะครับฉะนั้นตรงนี้กับมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของ การขยายพันธุ์นะครับหรือว่าการสืบต่อพ่อพันธุ์นะครับป้องวัวชนนะครับเรามั่นใจว่าณวันนี้มีเด็กรุ่นใหม่ที่รักและชอบในวัวชนนะครับแล้วก็ได้ ยอมลงทุนโอ้กันยังไง
ครับ
ถ้าไปเจอรถรับรถครับ
รถสปอร์ตมันเกิดไม่ได้ครับ
โอ้มันเกิดไม่ได้
มันมันครับหัวมันเกิดได้
เออ อ๋อวัวเกิดได้ ก็รถสปอร์ตถ้าเกิดก็เสียเบียร์เลย
มันมันครับ
อ่าแต่นี่ถ้าเกิดได้เบียร์เลย
ได้เปรียบเลยครับ
อ่าครับเอาเดี๋ยวอันหน้าไปทางตรงนู้นนักเรียนนะครับน้องตัดความสำหรับเคยที่อยากจะเป็นเกษตรกรหัวชนหัวจะขึ้นกับ
ครับ ก็อีที่ยักษ์เป็นเกษตรกรหัวชนนะครับอันดับแรกใจต้องหลักก่อนครับ อันดับที่สองการดูแลเอาใจใส่ ผมว่า มันคนแก่ๆบ้านเราว่านู่นนะ โบจู้แบบลำใจกับหัวชนเหรอ
อืม อ่า
ซึ่งตอนนี้ผมว่ามันมันเปลี่ยนไปแล้วครับหัวชนตัวร่องลานไปแล้ว ผมว่าหลังจากนี้ หัวชนราคาตัวลานร่องลานนี้ผมว่า มีเกิดในเกิดไอ้เห็นบ่อยๆแน่นอนครับ
ถือว่าเป็นการโต้ยศนะครับก้องวงการวัวชนตรงนี้ครับผมก็ขอบคุณในทางทีมงานน้องทัศน์นะครับแล้วก็ดวงยังจูปลาลั่งกรองกันอย่างๆกันไปเลยครับ อ่าฐานที่จะติดต่อเบอร์โทรน้องทัศน์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ติดต่อติดตามทางช่องทิ้นตายได้ครับตัวนี้ครับอันไปเลขที่หนึ่งนะครับตัวนี้นี่ จะไม่เจ็บแล้วนะครับไม่เจ็บแล้วคือเขาจะไปอย่างเดียวแล้วนะครับก็จะไปร้อยอย่างเดียวเลยจะร้อยโดยมือหรือว่าร้อยโดยแม่จริงๆก็ตรงนั้นก็ ถือว่าเป็นบุญของเขาเลยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับคุณคุณผู้ชมครับ วัวตัวนี้ถือว่าเกิดมามีบุญเพราะมันคือนักสู้
ใช่ใช่ครับ
ครับเพราะมันคือนักสู้ถ้ามันไปเกิดใน ในกลุ่มของวัวเนื้อตอนนี้ก็คงจะ ไม่มีชื่อตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
นะฉะนั้นนะครับใครที่บอกว่าใจบุญนะครับบอกว่าเราไม่การรัดไม่ตัดชีวิตไม่ทรมานรัดมันก็เหลืองกันนะครับ วัวชนก็มีหน้าที่ชน
ใช่ใช่ครับ
ครับวัวเนื้อ มันก็จำเป็นที่จะต้องมีหน้าที่เป็นอาหาร
ใช่ครับ
ฉะนั้นตรงนี้กับตลาดยังเปิดกว้างนะครับก็ใครมีอะไรตรงใจก็สามารถคอมเมนต์มาทาง อ่าเฟซได้หรือทางใต้ YouTube ได้นะครับแล้วก็จะมี อ่าให้ติดต่อกันเรื่อยๆติดตามกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับน้องรัฐครับก็จากไปกันถึงนี้ครับวัวชนไทย
ก้าวไกลสู่สากลคสช
วัวชน
วัวชน
คนไทย
คน ไทย
สู้กันใน
สนามนักสู้
วัวชน
วัวชน
คน ดู
คน ดู
สนามนักสู้
วัวชนคนไทย
ลือเรื่องเมืองปักใต้ กีฬาไทย ที่ตื่นตา ตั้งแต่โบราณมาคือกีฬาชนโคยิ่งใหญ่ มีสนามนักสู้ตัวต่อตัววัวชนคนไทย เป็นนักสู้แดนใต้ สื่อความหมายรู้กันนานมา วางเชือกต่อยอดเขา นักสู้เรา มีชาย